สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่ติดตามช่องของพวกเรานะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 ของตัวโรตารี่ยกร่อง สำหรับเอาไว้ปลูกผักนะครับ ก็ตัวโรตารี่เองเนี่ย ตัวนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ เอามาใช้งานที่ คูโบต้าฟาร์มนะครับ เป็นทีมงานทดลองใช้เลย ส่งมานะครับ แล้วก็เอาลง YouTube ให้กับคนที่ สนใจการปลูกผักและศึกษาการปลูกผักได้ดูกันนะครับ ก็ตัว โรตารี่เนี่ยนะครับมีขนาดกว้างอยู่ที่ 1.60 เมตรนะครับ ก็ตัวสันร่องที่ยกขึ้นมาได้นี่ ก็ประมาณ 60 เซนนะครับความสูงก็น่าอยู่1.30 เซนนะครับ อันนี้ก็พื้นที่ได้ทำการไถมาไว้ก่อนแล้วนะครับ ไถแล้วก็เตรียมมาไว้แล้วก็มายก อันนี้เราก็จะปลูกพืชเพื่อที่จะกินอาหารกินอะไรนะครับ ก็น่าจะให้ทุกวันนี้ก็น่าจะมีเรื่องของมะม่วงพวกนี้นะครับที่เหมาะมากนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการทำตัวหลุมยกร่องไปเรื่อยๆนะครับ แทรกเตอร์ที่ใช้นะครับ ก็เป็นแทรกเตอร์ L32 นะครับ ก็จะใช้ได้ตั้งแต่ 30 แรงไปจนถึง 40 แรงนะครับ อันนี้ก็ ร่องที่ยกขึ้นมานะครับ ก็แน่นสวยทีเดียวนะครับ การที่เราจะยกได้สวยนั้นมันก็ต้องเป็นผ่านการเตรียมดินที่ดีด้วยเนาะ ถ้าเราเตรียมดินดีเนี่ยมันก็จะยกได้ดีนะครับ อันนี้ดินก็เป็นดินทรายนะครับ แต่ปนทรายก็เตรียมไว้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เกียร์ที่ใช้ก็น่าอยู่ประมาณเกียร์โล 2นะครับ รอบเครื่องก็น่าจะ 2,000 กว่าเนาะ เพราะว่าโรตารี่มันใช้รอบปั่นค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็เหมาะกับกลุ่มผู้ปลูกผักนะครับ วิธีขับก็ขับลงร่องที่เรายกไปครั้งแรกนั่นแหละครับ นะครับ ก็จะได้ร่องออกมาประมาณ 1.50 เมตร 1.60 เมตร นะครับ ร่องห่างกันเพราะว่าตัวรถจะเป็นตัวกำหนดความกว้างของ ตัวร่องด้วยนะครับ จริงๆทำงานได้ไวกว่านี้นะครับ แต่ว่าในนี้เราพยายามจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับ เพื่อใช้ในการศึกษาในการ ทำเกษตรรุ่นใหม่นะครับ เกษตรแบบใหม่นะครับ ยกร่องก็มีข้อดีเรื่องของการระบายน้ำนะครับ การให้น้ำเนาะ เพราะว่าผักเองถ้าปลูกไปแล้วน้ำขังเนี่ย ผักก็จะเสียหายนะครับ เรายกร่องน้ำก็จะไม่ขังนะครับ ยกร่องให้ลอยขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็ปลูกง่ายนะครับ คุมวัชพืชง่ายนะครับ พ่นยาใส่ปุ๋ยนะครับ ง่าย แล้วก็สุดท้ายก็คือการเก็บเกี่ยวก็ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการยกร่องนะครับ ก็ตอนนี้คนปลูกผักเองก็ นิยมครับนิยมยกร่องในการปลูกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพืชอายุสั้นอายุยาวนะครับ ก็สามารถ ปลูกแล้วก็ยกร่องได้หมดนะครับ หรือว่าใครสนใจข้อมูลหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักหรือว่าพิมพ์เข้ามา ในช่องของพวกเราได้นะครับ เราก็ยินดีให้ คำตอบความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับ ถามว่าโรตารี่แบบนี้มีขายไหมใช่ไหมครับ ก็ข้างนอกตอนนี้มีคนทำชุด คิดนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมมาติดตั้งกับโรตารี่ปกติเรานะครับมีคนทำขายครับแต่ราคาไม่แน่ใจนะครับ ของคูโบต้าตอนนี้ยังไม่มีออกมาขายนะครับตอนนี้เรานำเข้ามาจากน่าจะญี่ปุ่นนะครับ ทีมงานแจ้งว่าน่าจะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเนาะ ก็มีหลายเจ้าครับที่ทำขายหรือว่าถ้าดูลักษณะแล้วนะครับ ช่างแถวบ้านถ้ามีก็ลองให้ดัดแปลงให้ดูนะครับ ตัวอุดร่องเอง ก็มีนะครับแล้วก็ ข้างหลังเองก็จะมีตัว สปริงนะครับ ความแข็งความอ่อนของสปริงเพื่อให้ดันตัวอุดร่อง ให้แน่นนะครับ ถ้าเป็นดินทรายก็อาจจะต้องปรับหน่อยเพราะว่าดินทรายต้องยกให้แน่นต้องยกให้ช้าเพื่อร่องจะได้ไม่พังนะครับเพราะว่าดินทรายการช้าน้ำมันสูงนะครับ ส่วนถ้าเป็นพวกดินเหนียวดินร่วนก็ต้องปรับสปริงช่วยเอานะครับเพราะมันความจำเป็นที่จะไหวไม่ไหวนะครับ ลักษณะการทำงาน ความเร็วในการทำงานก็ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราเตรียมด้วยนะครับความสามารถของคนขับนะครับ ถ้าเกียร์ลงสองนี่เราอาจจะได้สัก10 กว่าไร่นะถ้ายกจริงๆเนาะแต่ว่าการปลูกผักจริงๆไม่น่าจะมีใคร ปลูกครั้งละ10 กว่าไร่นะครับเพราะว่าปลูกครั้งละ10 กว่าไร่นี่เราต้อง ถือว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าผักนี่ค่อนข้าง อ่อนไหวต่ออากาศเนาะแสงแดดแสงลมทุกอย่างแมลงนะครับ แล้วก็ผักนี่ถ้าเป็นผักอายุสั้นนี่ต้องดูแลรักษาถึงนะครับถ้า เราดูแลรักษาไม่ถึงนี่ก็ ยากนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเนาะ นี่ก็ให้ดูยาวๆนะครับ ความยาวให้ดูไปเลยว่าทำงานจริงเป็นยังไงครับ ฝนก็มีตกมาเล็กน้อยนะครับ ทำงานกลางฝนก็อันตรายนะครับเช็คนะครับพื้นที่ ถ้าไม่มีสายล่อฟ้าก็หยุดครับยังไงก็ฝาก FC ติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ